สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SF Car Review วันนี้เราจะพามาพบกับการรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงดุดันและหรูหรามากขึ้นเริ่มจากด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ที่มีขนาดใหญ่และเส้นสายชัดเจน ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเสริมด้วยกันชนหน้าที่ออกแบบให้มีมิติที่บึกบึนกว่าเดิม เมื่อลองมองจากระยะไกลบอกได้เลยว่านี่คือกระบะที่มีความเท่และภูมิฐานสมกับยุคใหม่ ถัดมาที่ด้านข้างเส้นสายตัวถังได้รับการปรับให้เน้นความทันสมัย มีการยกความสูงของช่วงล่างเล็กน้อยเพื่อเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรง พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยขับบุคลิกของตัวรถให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดโฉมใหม่ที่ส่องสว่างและดูหรูหรากว่าเดิม สื่อถึงความเป็นรถกระบะเรือธงที่ลงตัวทั้งความดุดันและความหรู เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงเพิ่มความหรูหราด้วยการตกแต่งโทนสีพรีเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ให้คุณภาพระดับพรีเมียม เบาะนั่งถูกปรับให้นั่งสบายมากขึ้น รองรับทั้งการเดินทางใกล้และไกล แถมยังมีฟีเจอร์ปรับไฟฟ้าและช่องเก็บของที่หลากหลาย ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ ในด้านขุมพลัง Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่รีดพละกำลังได้สูงขึ้น แต่ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับใครที่อยากได้เทคโนโลยีใหม่โตโยต้ายังเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้แรงบิดเพิ่มขึ้นทันตาและยังช่วยลดมลพิษถือเป็นก้าวสำคัญสู่กระบะรักโลกยุคใหม่ ระบบความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดเต็มรูปแบบ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟีเจอร์สำคัญเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือวิ่งทางไกล สำหรับการขับขี่จริง Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่เพื่อรองรับทั้งถนนเรียบและทางออฟโรด พวงมาลัยตอบสนองได้ดีขึ้นควบคุมง่ายกว่าเดิมทำให้ผู้ขับรู้สึกสนุกและมั่นใจในทุกเส้นทาง สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่ง เหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการรถกระบะเพื่อใช้งานจริงจัง และคนที่มองหารถกระบะที่ตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย และนี่ก็คือการรีวิวจากพวกเรา SF Car Review ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ